ลูกไม่สบายไอจามหรือเป็นไข้ ลูกคุณอาจจะไม่ได้เป็นไข้หวัด แต่อาจจะติดไวรัส RSV แล้วก็ได้ RSV คือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่งแพร่ระบาดไปสู่เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 3 ปี และจะมีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจโดยตรง และอาจเสียชีวิตได้ ซึ่งจะ ค้นพบได้ในช่วงปลายฝนต้นหนาว หรือว่าในช่วงฤดูฝนนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นไวรัสที่มีความรุนแรงอีกหนึ่งชนิดนะครับ ซึ่งไวรัส RSV ตัวนี้ในปัจจุบันยังไม่มียารักษาโรคหรือวัคซีนใดๆที่สามารถรักษาให้หายได้ในทันที ในขณะเดียวกันเชื้อโรคตัวนี้ติดแล้วสามารถกลับมาติดซ้ำอีกรอบได้ของคนป่วยหรือว่าเด็กที่ติดไวรัส RSV กันนะครับ ข้อแรกเลยจะรู้สึกว่ามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นกว่าปกติ ตัวร้อนและถ้าวัดไข้เกิน 38.5 องศา มีความเป็นไปได้ที่จะติดเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือไอจามและรู้สึกเจ็บคออยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้ติดเชื้อได้เหมือนกัน ข้อ 3 ก็คือเหนื่อยง่ายหายใจเร็วกว่าปกติทั่วไป จากที่หายใจอยู่ปกติแล้วหายรู้สึกว่าจะต้องสูดออกซิเจนเข้าไปมากกว่าปกติ นั่นก็คือมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้เหมือนกันนะครับ และอันตรายที่สุดนะครับของเชื้อไวรัส RSV นะครับที่ส่งผลกระทบต่อเด็กๆ ก็คือทำให้ระบบทางเดินหายใจเนี่ยนะครับล้มเหลวเฉียบพลันและก็เสียชีวิตได้นั่นเอง ในขณะเดียวกันเชื้อโรคตัวนี้ติดแล้วสามารถกลับมาติดซ้ำอีกรอบได้ ที่มีการแพร่เชื้อไวรัส RSV ที่ง่ายที่สุดและมีการติดเชื้อมากที่สุดนะครับ ก็คือจะมีเนสเซอรี่ โรงเรียน บ้านบอลสวนสนุกภายในห้าง และของเล่นภายในโรงเรียนของเด็กๆนะครับ ไวรัส RSV สามารถแพร่ระบาดกันทั้งจุดสัมผัสและในอากาศ ดังนั้นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุด เราขอแนะนำเครื่องพ่นละอองฝอย U260 จากเยอรมัน ซึ่งเป็นเครื่องพ่นที่ผ่านการทดสอบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ว่ามีขนาดไมครอนไซส์ที่ดีที่สุดในโลกก็คือไม่เกิน 30 ไมครอน และมีประสิทธิภาพในการกำจัดไวรัสได้อย่างทันที รวมกับเซตของน้ำยาเคมเจน HLD4H ซึ่งเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อประสิทธิภาพสูงที่นำเข้าจากประเทศอังกฤษ และใช้กันอย่างแพร่หลายในโรงพยาบาล รัฐสภา ศูนย์เด็กเล็ก โรงเรียน และเนสเซอรี่ทั่วประเทศไทย ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสทุกชนิด พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสนใจติดต่อได้ที่